Messenger เข้าใช้งานไม่ได้ขึ้นให้ตั้งค่าวิธีการเข้าถึงประวัติการแชท ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาที่กำลังเจออยู่เกี่ยวกับพอเรากดแตะเข้ามาที่ Messenger เขาจะขึ้นว่าตั้งค่าวิธีการเข้าถึงประวัติการแชท และเขาจะบังคับให้เราเนี่ยสร้างพิน หรือถ้าหากเราไม่สร้างนะคะ เขาก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างเนาะ แต่ในที่นี้น้ำขอแนะนำให้ทุกท่านกดคำว่าสร้างพินนะคะ แค่เราสร้างพิน เราก็สามารถเข้าไปใช้งาน Messenger ได้เหมือนเดิมเลย ปกติเหมือนเดิมเลย ทีนี้ให้เรากดสร้างพินค่ะ ในการสร้างพินเนี่ยเป็นการสร้างพินเกี่ยวกับการกู้คืนประวัติการแชท เวลาที่เรามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง แล้วอีกเครื่องเดิมที่เรา เข้าใช้งาน Messenger บัญชีนี้อยู่พัง แล้วเราต้องการจะเข้าใช้งานในเครื่องใหม่ เวลาที่เราเข้าใช้งานในเครื่องใหม่นะคะ เราก็จะเอาพินตัวนี้เนี่ยไปกู้คืนประวัติการแชททั้งหมดจากเครื่องเก่าของเรามา แต่ถ้าหากเราไม่สร้างพิน แชททุกแชทที่เราแชทไว้ในเครื่องเดิมนะคะ มันจะไม่โชว์ในเครื่องใหม่เนาะโอเค เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนกดสร้างพินค่ะ ในการสร้างพินใส่รหัสได้เลยนะคะ เป็นรหัสที่เราจำได้หรือว่าจะ 1-6 ก็ได้ แต่มันอาจจะง่ายไปเนาะอาจจะมีคน คิดไม่ดีกับเราแบบนี้อยากจะมาดูประวัติการแชทของเรา เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องใช้รหัสที่รัดกุมนะคะ ในที่นี้น้ำขออนุญาตใส่รหัสสักครู่นะ พอเราได้รหัสแล้วนะคะ เขาจะให้เรายืนยันพินก็คือใส่รหัสตัวเดิมที่เราป้อนไปเมื่อสักครู่ จากนั้นระบบก็จะนำเราเข้าหน้าแชทปกติเลยเห็นไหมคะทุกคนก็สามารถแชทได้ปกตินะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ